สนับสนุนโดยสามแม่ครัว คุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน 45 ปีอยู่คู่คนไทย
สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาอัปเดตแง่มุมธุรกิจข้อคิดทางการตลาดและไม่พลาดกับเทรนด์เทคโนโลยีนะคะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยมุกธนิการค่ะ
เพนพัสวีค่ะ
ย้ำกันหน่อยเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แล้วเช้าวันจันทร์ที่สดใสแบบนี้นะคะ ทักทายคอมเมนต์พูดคุยกับเราสองคนได้ค่ะ มีช่องทาง Facebook Live ไปที่หน้าเพจของ TNN Live นะคะ หรือว่า Channel YouTube ได้เช่นเดียวกัน Channel ของ TNN Online เดี๋ยวช่วงพักเบรกมาอ่านคอมเมนต์กันค่ะ
เช้าวันนี้หลายคนมีความรู้สึกที่หลากหลายนะอันดับแรกที่ดีใจก็คืออากาศเย็นเนี่ยเข้ามาสู่กรุงเทพมหานครแต่อีกส่วนหนึ่งคือต้องส่งกำลังใจไปให้กับชาวสมุทรสาครนั่นเองนะคะเพราะว่าหลังจากที่ภาครัฐได้ประกาศล็อกดาวน์นะคะสำหรับจังหวัดสมุทรสาครดังนั้นค่ะหลายฝ่ายบอกว่ามีส่วนช่วยเหลืออะไรได้ก็จะช่วยเหลือหนึ่งในนั้นค่ะเรากำลังพูดถึงเคอรี่นะคะบอกว่าตอนนี้ถ้าคนไทยอยากจะช่วยเหลือเรื่องของหน้ากากอนามัยหรือว่าอุปกรณ์การแพทย์นะคะสามารถส่งผ่านเคอรี่ได้ฟรีไม่คิดค่าส่งค่ะมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะคะสำหรับเคอรี่เอ็กซ์เพรสประเทศไทยนั่นเองนะคะชวนคนไทยร่วมบริจาคส่งหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์การแพทย์ให้โรงพยาบาลนะคะก็มีทั้งหน้ากากอนามัยได้เจลแอลกอฮอล์ได้หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่คิดค่าจัดส่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะก็คือ
ค่ะ
21-30